สวัสดีครับผู้ติดตามคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยครับบรรยากาศหลังเวทีสำหรับมือนี้วันที่ 13 มกราคมครับปักหลักทำการแสดงอยู่ปากทางเขาตะโลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ หรือว่าพัทยานั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือบรรยากาศด้านหลังเวทีป้าดพี่น้องอากาศหนาวมาหอดพัทยานะฮะหนาวจนแบบ คือผมไม่ได้ไข่ได้หยังนี่แต่ว่าเป็นเสียงหวัดเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ อากาศก็เย็นเด็กน้อยก็พากันได้ใส่เสื้อกันหนาวได้ห่มผ้าสุกคนนะฮะอันนี้ก็ถามมาในเขตจังหวัดชลบุรีระยอง หรือเอ่อพัทยาหรือกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็สิได้แสดงเร็วเนี่ยจังหน่อยเพราะว่า เพราะว่าเวลาทำการแสดงมันกับบ่คือบ้านเฮาเนาะบ่ได้สอดแจ้งนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับคันมาในเขตกรุงเทพเขตปริมณฑลเนี่ยก็มักสิมีพี่ๆแม่ๆที่เป็นแฟนคลับนะฮะเพิ่นใจดีเอาอาหารมื้อวานนี่ก็มีอ่าจากบ้าน AB นะครับกลุ่มของแม่สีนวลเพิ่นเอาข้าวต้มมาเลี้ยงนะฮะน้องๆ300ถ้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับคุณแม่อ้อนจากจันทบุรีนะครับ เพิ่นเอาใส่กรอกแล้วก็มีอาหารการกินหลายอย่างมามาฝากน้องๆทีมงานให้ได้กินกันเมื่อทุกคนเลยนะครับ ผมเดี๋ยวไปทักทายนะฮะไปทักทายเอิ่นว่าลงท่านก็เอิ่นได้คือกันครับ ผม แม่ลงมือเองเลย <laughs> โต้งจะได้กินไปแม่สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อุ้ยอันนี้พี่บอลเหรอครับ
ใช่ครับผม
อุ้ยทำไมตัวจริงหล่อฟันในทีวีเลยครับ
อันนี้มาขายเหรอครับ เนี่ย
มาแจกครับผมมาเกิดน้องเพชรน้องพลอย
เออเออเหรอ
FC น้องเพชรน้องพลอยเลยนี่
นึกว่า นึกว่า
อย่างครับ
ไม่เห็นอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
นึกว่าจะได้รับซองแล้ว
เขาแบบ
รุ่นนี้
รุ่นนี้เขาเขายังไม่เอาครับ
ไม่ปะเออเขายังไม่เอาใช่ไหม
เขาบอกว่าต้องรอน้องเพชรน้องพลอยโตก่อน
เออ
มาเป็น FC น้องเพชร
ดีขึ้นหรือยังครับ พี่พี
ก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณนะครับ
บอยขอหน่อย
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีกุ้งมีปลาหมึก
ครับ
ยาจะกินข้าวตอนไหนก็ได้พี่
อ๋อสวัสดีครับ พี่มายุรีเอ้ยคือบอมา คือบอมาครับ เออ เห็นเห็น ครับครับผม ไอมันมีแบบไหนบ้างครับ
มีเผ็ดจะไม่เผ็ดครับ แล้วก็มี
ของบอยบอยเอาเผ็ด
มีกุ้งมีหมึก
บอยเอาเผ็ด เอาเผ็ด อันหนึ่ง
ฟ้าติด อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ยเอาเสร็จ
แม่เอาเอาเผ็ดให้บอยอันหนึ่ง
เอาข้าวไป นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาร้อนๆนี่
บอยนึกว่าแม่จะไปบ้าน บอยนึกว่าแม่จะไปบ้าน
เอารถเข้าศูนย์ตอนแปดโมงไง มาตั้งแต่ตีห้า
ขอบคุณครับ
เข้าศูนย์บีเอ็มตรงไอ้สวนนงนุช
ครับ
ไม่แหลมไม่แหลมที่พี่บอลเนี่ยผักผักพริกหน่อย
เอาผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เป็นคุณ
แม่ว่าจะย่างกุ้งกับ
เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้ครับเนี่ย
แม่เอาอันนี้มาฝากมาปางกับมะม่วง
อ๋อมะปรางมีแล้วเหรอครับ
มีแล้ว
มะปรางสุกเหรอครับ
ปางหวาน แต่
อ๋อ
เราเองอ่ะ
ครับ
ไม่คลายคอกินไม่ค่อยดีหรอก
อ๋อมันไอใช่ไหมฮะอ๋อ
คลายเออมันกินแล้วมันคลายคอ มันหวานไงนี่ไงลองชิมดิลองชิมสักลูกหนึ่ง
ร้อนไหมอันนี้ไม่ค่อยร้อน
หนาวมันถึงจันทบุรีหนาวไหมแม่
หนาวแหละต้องมาหาโปกเจี๊ยบอยู่ทางใจเกินร้อยนี่แหละ
โอ้
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวหักอันนั้นไม่ร้อน
เอาใส่ของวอยเด
นี่เดี๋ยวเอาใหม่อันนั้นมันไม่ค่อยร้อนเลย
เอาเหรอ
เขาบอกกินแดนเซอร์ใจเกินร้อยยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งทุกอย่าง
ยืนหนึ่งพี่พีทก็ไม่ค่อยมาหรอก ถ้าแม่ไม่มาก็ไม่มา
เนี่ยแม่แม่บังคับมันไม่มา
เออ
นี่ปกติ ปกติเขา
แม่เหล็กมันไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะยืนหนึ่งอยู่แต่มันไม่ใช่แม่เหล็กของพี่พีท
แม่เลย
เออ
เมื่อกี้เจออุ้ยน่า
เออ
เป็นตาทุ่มเนาะได้วันนี้เบิกเงินค่าไส้กรอกได้ไหนจะทุ่ม
นี่นะครับน้องๆก็มาเข้าแถวรอ
ทิ้ง
ขอบคุณมากครับผม
ฟ้าวันนี้เอามาเยอะเลยนะ
แม่เดี๋ยวบอยไปแต่งตัวก่อนนะครับ ครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศแบบความอบอุ่นในแต่ละวันที่พวกเรามา on tour บ่ได้มาบ่ได้แค่มาในโซนภาคกลาง หรือภาคตะวันออกนะครับ ไปทางบ้านเฮ้านะครับ เมื่อใดโอกาสดีๆนะครับ พี่ๆแม่ๆสะดวก ก็ทำมาเลี้ยงพวกเราอยู่เสมอนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากมายนะครับ ผมนะครับเมื่อนี้พี่น้องมาได้ครับ อยู่ปากทางเขาตะโลพัทยานะครับ อยู่เดินทางสะดวกที่จอดรถเยอะด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มสตาร์ทหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะจนถึงตีสองครับมวนตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผม ไปกินก่อนบัดนี้